อ่าสวัสดีครับช่อง YouTube Sittichai Tuamkhogmo นะครับกีตาร์ยี่สิบห้าชั่วโมงนั่นเองครับก็จะมารีวิวนะครับตัวนี้เป็นกีตาร์ Epiphone นะครับอ่าผมซูมก่อนไอ Epiphone Les Paul Standard ทั้งสองตัวเลยนะครับอ่าทั้งสองตัวนี้นะก็คือตัวเนี้ยตัวซ้ายเนี่ยจะบอกก่อนนะว่าผลิตอินโดนีเซียนะครับผม Made in Indonesia นะครับครับส่วนตัวขวาเนี่ยผลิตเกาหลีนะครับ อ่าก็เดี๋ยวผมจะมาจะมาให้ดูนะครับว่าแต่ละตัวแตกต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวมาเจาะทีละตัวนะครับ อ่านะครับมาเริ่มมาที่ตัวซ้ายมือก่อนนะครับตัวนี้ทีละตัวนะครับเราจะไปทีละจุดนะครับผมอ่าอันดับแรกคือหัวนะครับโลโก้ของตัวอินโดนีเซียก็จะเป็นแบบสีเงินนะครับสีแบบออกขาวๆนะครับผมส่วนตัว เกาหลีเนี่ยจะมีออกความทองทองแล้วก็โลโก้จะกระดกขึ้นนิดนึงนะครับเห็นไหมครับ อ่า นี่คืออินโดนะครับนี่คือ Korea นะครับผมแตกต่างกันนะครับต่อมาที่ลูกบิดนะครับง่ายๆเลยลูกบิดของตัวอินโดนีเซียเนี่ยจะได้เป็น Grover นะครับผมส่วนตัวเกาหลีเนี่ยจะได้เป็นวินเทจนะครับผมต่อมาตัวโลโก้ตรงนี้ก็จะแตกต่างกันนะครับ อ่านี่นะครับ โอเคแล้วก็ต่อมาแผ่นแผ่นปิด truss rod นะครับของตัว อินโดเนี่ยก็จะเป็นระฆังเต็มเลยแบบเหมือน Gibson แท้เลย นะแต่ส่วนเกาหลีก็จะเป็นระฆังแบบนี้นะครับซึ่งก็สวยไปอีกแบบนะไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแท้ทั้งคู่นะครับเช็ค serial number ได้นะครับแค่คนละประเทศผลิตนะครับอ่าตัวซ้ายเนี่ยผมยังไม่ได้สปาต้องขออภัยด้วยนะครับเอ่อที่เรื่องของ fret กันบ้างก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ fret เหมือนกันเนาะเป็นไซส์แต่อ่าผมว่าอันนี้คือจัมโบ้นะครับอันนี้คือผมสปาแล้วนะสังเกตนะครับนี่คือฝีมือการสปาร้านผมนะครับก็จะ เปลี่ยนสายด้วยนะครับเงาเงาใหม่ๆเลยนะฮะสายก็สปาให้แล้วนะ fret ก็ตัวเกาหลีเนี่ยน่าจะเป็นไซส์แบบจัมโบ้เลยครับใหญ่มากครับดูนะครับ อืม ส่วนตัวอินจัมโบ้เหมือนกันอ่าต่อมาที่ body กันบ้างนะครับ body แตกต่างกันชัดเจนนะครับ ก็คือ ตัวของอินโดเนี่ยจะเป็น body ลายแบบนี้นะครับเป็นลายไม้เลยมะฮอกกานีนะครับ pure ๆเลยนะครับ อ่าทุกอย่างก็เดิมๆเหมือนกันนะครับปิกอัพเดิมนะ ต่อมาในส่วนของ made in เกาหลี body เขาก็จะเป็นลาย flame นะครับดูนะครับ นะนี่คือสปาแล้วนะครับเห็นไหมครับปิกอัพเนี่ยจะเงาแวบเลยนะฮะนี่คือยังไม่ได้สปานะ แต่มันคือรุ่นมันคือคนละรุ่นกันนะครับคอนเทนต์นี้ก็คืออยากให้รู้ว่าแตกต่างกันตรงไหนนะ โอเค โอเคเดี๋ยวมาลองเสียงกันเลยนะครับเป็นเสียง clean ของทั้งสองตัวแล้วก็เสียงแตกของทั้งสองตัวแล้วมาลองดูกันนะครับว่าแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับผมจัดไปครับ อ่ะนะครับผม เดี๋ยวมาลองเสียงกันนะครับผมขออนุญาตเริ่มที่ตัวเกาหลีก่อนนะครับก็คือตัวเกาหลีนี่ก็จะเป็น body ลาย flame นะครับแล้วก็ลูกบิดเนาะเป็นวินเทจนะครับผมอ่าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเสียบแจ็คลงไปเลยนะครับผมอ่าตัวนี้ผมสปาเรียบร้อยนะครับตัวนี้ติดจองอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปเสียง clean นะครับผมอันนี้ผมยังไม่ได้จูนสายนะครับอาจจะมีสายเพี้ยนบ้างเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตู้แอมไว้เท่ากันนะครับทุกอย่างเท่ากันหมดเลยผมจะไม่ยุ่งกับตู้แอมนะมือผมจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมจะอาจจะ ดึงแจ็คแล้วต่อเลยนะครับ ตัวบิดนะครับแจ็คผสมครับ ตัวเน็กนะครับผม อ่านี่คือเสียงคีนนะ โอเคนะครับผมดึงออกเลยนะครับง่ายๆนะครับต่อมาเป็นผลิตอินโดนีเซียนะครับตัวนี้ยังไม่ได้สปา ตัวเนี้ย คอคอบางมากตัวนี้เล่นง่ายนะครับอ่ะ เรื่องก๊อกแก๊กไม่ตกใจนะครับเรื่องปกตินะครับเวลากราวมันไปโดนปิกอัพนะครับผมเรื่องปกติเนาะเวลากราวโดนกีตาร์นะเพราะว่าเราไม่ได้ปิดตู้แอมนะครับผม ขอไปครับอ่าตัวบิดก่อนนะครับผม ตัวนี้สังเกตเลยว่ายกขึ้นมาแล้วรู้สึกได้เลยว่าเบา นะครับผมเบามากนะครับผม เบามากน้ำหนักเบามากน้ำหนักแตกต่างกันเยอะมากครับตัวตัวเกาหลีเนี่ยตัวเกาหลีนะครับอยู่นี่นะครับต่อ ตัวเกาหลีเนี่ยค่อนข้างหนักเลยตัวนี้นะครับค่อนข้างหนักมากนะครับผมส่วนตัวนี้เบาเบากว่าเยอะเลยนะครับตัวนี้ตัว อินโดนีเซียเนาะ นะโอเค เรื่องเสียงเนี่ยว่าไม่เราไม่ได้ยุ่งกับตู้แอมเลยนะครับตู้แอมคือ อี คิว เท่าเดิม volume เท่าเดิมนะ gain หน้าตู้เท่าเดิมนะครับตู้เล็กด้วยนะตู้บอสมินิตู้แค่นี้ครับ อ่าอันนี้ก็ไม่ได้ set up ตัวนี้ยังไม่ได้ set up ยังไม่ได้สปานะสายมันเป็นสายเก่าอาจจะมีเสียงอึบๆลงไปนิดนึงนะครับแต่ก็ใช้ได้ใช้ได้ อืม ตัวนี้ผมรู้สึกว่า แรง อันนี้อย่างที่อย่างที่บอกนะครับจะมีสายเพี้ยนนึงต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะผมไม่ได้จูนนะหยิบผมถ่าย แนวตั้งเมื่อกี้แล้วก็มาถ่ายตอนนอนอันนี้ test เล่นเลยนะครับ โอ้โห ผมรู้สึกว่าเสียงตัวนี้มีความ ด้วยความที่คอเขาบางกว่าด้วยนะครับทำให้เสียงมันพุ่งแล้วมันมันรู้สึกว่าเสียงมันสู้ๆนิ้วนะครับ โอ้โหใช้ได้นะ ต่อมาแก๊กผสมนะครับคู่นี้นะครับ ต่อมาตัวเล็กนะครับตัวเล็กตัวเล็กตัวนี้นะ รู้สึกว่า output ของตัวนี้แรงกว่าเยอะเลยนะครับอ่าแรงกว่ามากเลยนะครับ output ของ ผลิตอินโดนีเซียรู้สึกว่าค่อนข้างแรงเลย โอ้โห ใช้ได้นะตัวนี้ ก็ Epiphone ก็มีหลายรุ่นนะครับต้องแยกกันไปนะครับเออเขาเรียกอะไรไม่มีรุ่นไหนที่ดีหรือไม่ดีก็แต่รุ่นจะใช้คำว่าตีไม่ดีแตกต่างกันไปนะครับซึ่งอยู่ที่ตัวส่วนบุคคลนะครับบางคนชอบอ่าลาย flame ก็ต้องเป็นของเกาหลีตัวนี้นะครับใช่ไหมอ่าคนชอบ หัวแบบ วินเทจนะก็ต้องเป็นเกาหลีเนาะใช่ไหมอ่าแต่ถ้าคนชอบแบบ modern ลูกบิด Grover นะครับเสียงพุ่งๆหน่อยสาดๆก็ต้องเป็นอาจจะเป็นอินโดนะครับแล้วแต่ล็อตนะครับผมวันนี้ผมผมไม่ได้มีเจตนาอะไรนะครับก็คือมาทำให้ดูว่าโอเค Epiphone เนี่ยมีหลายล็อตนะครับมันมีทั้ง เกาหลีนะครับผมมีอินโดนะครับแล้วก็มีจีนนะครับผมเนี่ยโคตรเยอะนะฮะ Epiphone เขาผลิต Epiphone by Gibson นะครับ Epiphone by Gibson นะครับ แบรนด์ลูกของ Gibson เลยนะครับผมอ่าโอเคเสียงแตกผมขออนุญาตมาที่ตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมตัวที่อะไรนะตัวอินโดนะครับจำให้ดีนะครับ body อย่างนี้คืออินโดนะครับอ่ะอินโดเสียงแตกนะครับผม ลองกันเลยนะครับเปิด effect delay นิดหน่อย volume เราจะไม่ยุ่งนะครับผมอาจจะเป็นปิด amp เอานะครับ ตัวนี้ต้องจูนสายละเพราะว่าผมวางไว้นะครับ และจูนสายสักครู่นะครับไม่เสียเวลาแน่นอนนะครับผมคลิปดูกันยาวๆครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับ พี่ที่ชมอยู่นะครับหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาผมจะได้มีกำลังใจการทำคลิปดีๆเนาะ อ่าโอเคเสียงแตกตัวบิดก่อนนะครับ โอ้โห อ่าผมจะ test ง่ายๆนะครับผมต้องขออนุญาตผม test ง่ายๆ test เป็น power chord ง่ายๆนะครับไม่ต้องมีโซโล่อะไรเลยครับเพื่อให้ test ให้ฟังว่าง่าย power ถ้า power chord ดีอย่างอื่นมันดีหมดครับ โอ้โห เล่นมันมากครับตัวนี้ เสียงคือความแรงแรงแน่นอนครับ โอ้โหนะครับผมตัวนี้นะ ตัวบิดนะครับผมอ่าต่อมาตัวเล็กเลยนะครับ โอ้โห โอเคนะครับ นี่คือเสียงแตกของเจ้าตัวนี้นะ ผมก็จะปิดแอมนะ ปิดแอมหน่อยเดียวนะ ปึกนะครับ แล้วก็ดึงออกเลย ไม่ปรับ อี คิว ตรงนั้นนะครับผม อ่าง่ายๆเลยนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ปุ๊บปั๊บนะ โอเค ผมเล่นผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ ต่อมาก็เป็นตัวเกาหลีนะครับ มาละ ตัวนี้ ตัวนี้สังเกตแล้วหนัก ขึ้นยกขึ้นมานี่หนักเลย เพราะว่า body หนักครับ แล้วก็มวลค่อนข้างเยอะหนักมากนะครับตัวนี้ อ่าลองเสียงแตกกันเลยนะครับ เปิดทุกอย่างสุดหมดนะครับ ที่ตัว bridge ก่อนนะครับ แอมอยู่ที่เดิม volume เท่าเดิม อี คิว เท่าเดิม ใส่ delay นิดหน่อย ตัวนี้ เรื่องระบบ ground นิ่งดีเหมือนกันนะครับ สังเกตได้ว่าไม่มีเสียงจี่แบบรบกวนเลยครับ มีแค่นิดนิดหน่อยมันเรื่องปกติครับ ผมเหยียบพื้นนะครับ สายอุปกรณ์ สายจงสายแจ็คไฟตู้แอมนับนิดหน่อย ผมรู้สึกว่า ตัวนี้เนี่ย ตัวเอ่อเกาหลีเนี่ยจะมีความ ความแบบวินเทจเพิ่มเข้ามา ผมผมคิดเองนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยผลิตปี สองพันเจ็ด นะ อ่า มันจะเป็นเอ่อเอ่อสไตล์ของ หนึ่งเก้าห้าเก้า นะครับ ตัวนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะข้อมูลนะ ตามสไตล์ หนึ่งเก้าห้าเก้า แล้วก็ผลิตเมื่อปี สองพันเจ็ด ปีนี้ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งผ่านมา เกือบ ยี่สิบ ปีนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ผ่านมา สิบแปด ปีนะครับกีตาร์ตัวนี้ผลิตมา สิบแปด ปีนะครับ ก็ อายุเยอะแล้วนะครับ แล้วปิกอัพเขาก็ค่อนทำมาไม่แรงมาก หมายถึงสไตล์นะตอนนั้นอาจจะไม่ได้ทำมาแรงมาก ความแรงเนี่ยสู้อินโดไม่ได้หรอกครับ อินโด อินโดตัวเนี้ยความแรงเนี่ยแรงกว่าชัดเจนครับ ฟังจากคลิปรู้เลยครับ แรงกว่าชัดเจนนะตัวนี้ แต่ตัวเนี้ยมีความที่ gain จะเบาลงนิดนึง แต่มีความเป็นสไตล์แบบ modern เออมีความสไตล์วินเทจ เนี่ยครับ โอ้โห เล่นมันมาก ก็จะบอกเลยนะครับตัวนี้ ความมันเนี่ยไม่แพ้กับตัว อินโดเลยนะครับ อ่ะสรุปไปเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงนะครับ อ่ะตามนี้ก่อนนะ คลิปจะยาวนิดนึง ก็คือเสียงแตกเนี่ย ความแรงเนี่ย ความแรงดุดันเนี่ยต้องยกให้ เจ้านี่เลยครับ อินโดนีเซียเลยครับที่อินโดนีเซียนะ ตัวนี้นะ ค่อนข้างแรงนะ แรงแล้วก็ดุดันมากกว่านะครับผม เพราะมันผลิตปีใหม่กว่านะครับ ตัวนี้ผลิตปี อินโดน่าจะเป็นปี สิบเอ็ด นะครับผม อันนี้ปี สองพันเจ็ด แล้ววันนี้ปี สิบเอ็ด ค่อนข้างพัฒนาขึ้นแล้ว ในเรื่องของสถานที่ผลิตนะ แล้วก็ความแรงปิกอัพนะครับ แล้วก็ พอมาเป็นความแรงก็จะเป็นเสียงเสียงแตกทั้งสองตำแหน่งปิกอัพนะครับ ก็ค่อนข้างแรงเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ เกาหลีเนี่ยมีความคลาสสิกวินเทจนะ เสียงแตกคือจะมีความคลาสสิกวินเทจซึ่งหล่อนะครับ ออกมาหล่อเล่นตัวแอมดีๆ ตัวแอมใหญ่ๆนี่หล่อแน่นอนนะครับ เสียงคือกิฟสไตล์ Gibson ไม่ได้จะเป็นต้อง gain แรงอยู่นะครับ ก็เลยเขาก็ทำ character ให้เป็นแบบนั้น ไม่ว่าจะเป็นลูกบิดเออจะเป็นลูกบิดก็เป็นสไตล์วินเทจใช่ไหมครับ fret ก็เป็น fret jumbo สไตล์วินเทจใช่ไหมครับลาย flame ก็เป็นลาย flame สไตล์วินเทจเพราะฉะนั้น อุป อุปกรณ์ part ของ body คือมาเป็นสไตล์วินเทจแล้วปิกอัพก็ตามสไตล์วินเทจเช่นเดียวกันนะครับกล้องอาจจะสั่นนิดนึงขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับ ผมลืมบอกนิดนึงนะครับ เรื่อง shape คอนะครับผม shape คอของตัวเนี้ยจะเป็น shape D dog นะครับ shape D dog ก็คือจะค่อนข้างใหญ่นะเนี่ยจับเนี่ยเต็มมือนะครับเวลาเล่นก็จะเต็มมือนะ อุ้งมือตรงเนี้ยก็จะเต็มมือนะครับ อ่าด้านหลังนี่ค่อนข้างใหญ่เลยนะโหนกนูนมากด้านหลังนะครับ ส่วนตัวนี้ shape shape C นะครับ shape C ก็คือจะเป็นตัว C ตัว C เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ บางๆนี่นะครับ ตัว C ก็อย่างนี้อ่ะอย่างนี้ก็ได้นะครับผม shape C ก็คือจะบางอันดับแรกคือจะบางแล้วตรงกลางของอุ้งมือเนี่ยก็จะแบนไปนะครับ มันจะเล่นง่ายนะผม รองรับสรีระสมัยใหม่ของ นักดนตรีมือกีตาร์นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ก็หาซื้อมือสองได้นะครับนี่ผมก็แนะนำของผม ตัวนี้ติดจองแล้วนะครับ ตัวนี้ยังอยู่นะครับ ขอบคุณครับ